ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงพระบุญญาธิการอันครบบริบูรณ์ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเราได้ศึกษาพระองค์ ในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ให้สะท้อนตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่า ตอนที่แล้วได้กล่าวว่าคน ไม่ถูกติฉินเพราะชาติที่แล้วไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นเพราะฉะนั้นชาตินี้อย่าทำอย่าทำเลย สวดมนต์ไหว้พระซะเยอะๆตามศาสนาของตนของตน นั่นคือการสรรเสริญ จะไม่ถูกติฉิน ว่าเห็นใครทำความดีสรรเสริญเยอะๆชาตินี้จะไม่ถูกติฉิน แต่ทุกวันที่เป็นคดีความเป็นเรื่องเป็นราวกัน ในโลกของโซเชียล มันก็ไอเรื่อง นิสัยผ่านสันดานเดิมมาแต่ชาติที่แล้ว ชาตินี้มันก็ชอบสิเมื่อมีโอกาสมันก็ชอบ อาตมาถือตามคำสอนพระพุทธเจ้านะ ไหว้พระสวดมนต์นั้นแม้แต่การออกรายการโทรทัศน์วิทยุการเขียนบทความ ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีใครเลยแล้วมีอะไรให้เราคิดดีทำดีพูดดีตลอดเวลา ยิ่งได้สรรเสริญอะไร คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ศึกษาในพระไตรปิฎก แล้วเอามาเทศบ่อยๆ แม้แต่เทวทัตอาตมายังไม่ค่อยยกยกตัวอย่างเลยนะ ไม่อยากไม่อยากนินทาท่าน ไม่ชอบนินทาใครเพราะฉะนั้น ถ้ามีเรื่องอะไรมาบอกว่าเจ้าคุณ เทพปฏิภาณวาทีเจ้าคุณพิพิธ นินทาใครสาระป้ายสีใครเนี่ยอาตมายอมรับไม่ได้ แต่ถ้าวิจัยงาน นะเป็นข้อแนะนำ แต่คนอื่นถือว่าเป็นคำตำหนิก็เรื่องของเขา ต่อมาก็คือ คนมีบริวารดาษดื่นเพราะชาติที่แล้วมีเมตตา ท่านดู สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระพันปีหลวงสิ ทำไมจะมีบริวารมาก เพราะมีเมตตา ว่า มีเมตตาอยู่กับสัตว์สัตว์มีไมตรี อยู่กับคนคนปราณีอยู่กับผีผีรักษา อยู่กับเทวดาเทวดาคุ้มครอง มาบัดนี้พระองค์สวรรคตไปแล้ว ก็ทรงมีบริวารบนสวงสวรรค์มากมายมหาศาลเพราะทรงอุทิศกุศล แก่เทวดาทั่วท้องจักรวาล